สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับส่วนส่วนดาวโจนส์ดาวโจนส์สตาร์นั้นเดี๋ยวผมจะ บอกตัวเด่นพี่ๆสมาชิกเนาะนะครับท่านใดที่ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับเนาะแต่ว่าผมจะไม่ได้ลงในแผ่นกระดาษแบบนี้เดี๋ยวผมจะบอกในท้ายคลิปนะครับเนาะสำหรับดาวโจนส์สตาร์ท่านใดที่อาจจะชื่นชอบแนวทางนั้นนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเดินดีนะครับสำหรับตัวเด่นสายรูดเนาะ ดาวโจนส์สตาร์นะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับพี่ๆก็มาสายรูดสายรูดสองรอบเนาะ นะครับตัวเด่นหนึ่งรอบนะครับ เมื่อคืนนี้ ลาวกาชาดผมให้สามกับเจ็ด สามกับเจ็ดนั้นผลที่ออกห้าแปดหกหกศูนย์นะครับพี่ๆหลักหกก็ให้เนาะ หลักหกนี่ก็ให้นะครับสามหกเจ็ดหกออกหกศูนย์หลักแปดก็สามแปดเจ็ดแปดออกแปดหกนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับรอบแรกนี้หลุดไปส่วนดาวโจนส์ VIP ให้สองกับแปดนะครับผลที่ออกเก้าแปดห้าหนึ่งสี่นะครับพี่ๆของเราแปดห้าไม่มีใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดห้านะครับ ส่วนดาวโจนส์สตาร์ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกหกหกห้าหนึ่งเจ็ดใครรูดที่หกนะครับใครรูดที่หกเข้าไปที่หกห้านะครับตัวเจาะไม่มาสรุปแล้วมาสายรูดนะครับทั้งสองรอบนะครับหลุดไปหนึ่งรอบนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคไว้เช่นเคย สำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็แอดมินบ้านนี้ก็ถือว่าใจดีนะครับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่มีบ้านอยากลองเปลี่ยนบ้านดูก็เข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเนาะในคลิปล่าสุดที่ผมลงไว้หรือว่าคลิปอื่นๆนะครับก็จะมีนะครับ เขาเรียกว่าลิงก์เนาะก็กดเข้าไปสอบถามทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็ไปที่หน้าช่อง YouTube ช่องชุมชนนะครับแล้วก็ เข้าไปที่ คิว อาร์ Code แล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ทักมาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะครับผมตอนนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกหลายท่านเริ่มทยอยเข้าไปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสมาชิกเพื่อนเก่าด้วยที่ ที่ออกมาจากบ้านกลุ่มเก่าที่โดนยึดไปนะครับเนาะก็พี่ๆก็กลับมาเริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับ ก็นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับแนวทางของเรา ลาวกาชาดนะครับ ลาวกาชาดเนี่ยผมให้ไปที่เลขห้าแล้วก็ เลขหนึ่งนะครับสายรูดให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปดนะครับสามตัวให้ไปที่ห้าหนึ่งหก นะครับผม นี่เลยนะครับ สำหรับลาวกาชาดนะครับผม ส่วนนะครับส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมได้เลขศูนย์แล้วก็เลขสี่นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์แปดนะครับ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่แปดนะครับสามตัวสี่ศูนย์ ห้านะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์คืนนี้นะครับ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ผมก็ได้เลข ศูนย์กับ เลขห้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับผม ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับสามตัวศูนย์ห้าเจ็ดนะครับผม อันนี้หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ นี่เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับผมส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับพี่ดาวโจนส์สตาร์นะครับก็ฟังดีๆนะครับเนาะเตรียมปากกานะครับเตรียมปากกาจดไว้นะครับท่านใดที่ชื่นชอบเนาะดาวโจนส์สตาร์นะครับผมให้เด่นไปที่ศูนย์กับสี่นะครับเหมือนตัวเหมือนรอบ VIP เลยเนาะตัวเด่นนะครับเน้นไปที่ศูนย์นะครับศูนย์กับสี่เน้นไปที่ศูนย์นะครับพี่ๆสำหรับในตัวประกบคู่นั้นจะเป็นที่ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้าแล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะครับ ส่วนสี่ก็เหมือนกันนะครับสี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ดนะครับพี่ๆเนาะก็ หกคู่นะครับตัวประกบคู่เนาะเด่นสี่เด่นศูนย์รูดศูนย์นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับสายรูดสายเจาะนะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ